อันนี้จะเป็นน็อตสแตนเลสนะคะM8 ระยะ 25 ใช้กับ แผ่นกาวบาร์นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น M8 ตัวนี้จะเป็น M10 นะคะเนี่ยอันนี้ M10 นี่ M10 ค่ะ เอามือจับนะ นี่ M10 ค่ะ เอามานี้ อันนี้จะเป็นไส้ไก่นะคะ เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นลวดค่ะ ลวด4 มิลมัดรั้ว ลวดแบนก็มีนะคะ อันนี้2 มิล ส่วนอันนี้เป็นหางปลาค่ะ หางปลาใส่กับแผ่นกระบา นี่เยอะแยะเลยของเรา เห็นไหมนี่
พังอีกแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นประเภท2รู2รูตัวเล็กนะคะเนี่ยหางปลาทองแดง อันนี้25อันนี้35ค่ะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสายไฟงานโซลาร์เซลล์นะคะ นี่โซลาร์เซลล์แล้วก็มี ค้ามาแล้วมั้ง นี่สายไฟ อันนี้มีทั้ง งานโซลาร์เซลล์แล้วก็งานเสาบนเสานะคะ อันนี้จะเป็น PCW ตัวนี้ อันนี้สายแบตเตอรี่ ท่อเฮดแล้วก็มี อันนู้นแหลกไฟฟ้า พี่ป้อมถ่ายเลยลูก อันนี้จะเป็น PE อันนี้เอาไปคุมหญ้า แล้วก็ท่อเหลือง อันไหนคะคุณก้องพบ